สวัสดีค่ะ วันนี้เราจะมาเจาะลึกเรื่องฉกามาวจรภูมิกันนะคะ หรือที่เรียกกันว่าสวรรค์ 6 ชั้นในกามภพตามคติพุทธเรานี่แหละค่ะ เราจะอิงจากเอกสารวิเคราะห์ แล้วก็วรรณกรรมสำคัญอย่างไตรภูมิพระร่วงด้วย เป้าหมายก็คืออยากจะเข้าใจให้ลึกซึ้งกว่าแค่ภาพสวรรค์สวยๆ งามๆนะคะ แต่ดูไปถึงความหมายเชิงปรัชญา ผลของกรรมและก็บทบาทในวัฒนธรรมเราด้วยค่ะ
ครับ ดีเลยครับ เรื่องนี้ ภพภูมิพวกนี้เนี่ยจริง ๆ แล้วมันไม่ใช่แค่แผนที่จักรวาลแบบที่เราคิดกันนะครับ แต่มันคือภาพสะท้อนสภาวะจิตใจเราเลย แล้วก็เป็นเครื่องมือสอนธรรมะที่แยบคายมากๆครับ
งั้นเรามาเริ่มแกะความหมายชื่อกันก่อนเลยไหมคะฉกามาวจรภูมินี่ฟังดูเป็นภาษาบาลีชัดๆเลย
ใช่เลยครับ มาจากฉะที่แปลว่า 6 บวกกับกามก็คือความปรารถนาทางประสาทสัมผัส แล้วก็อวจร หรือพจรที่แปลว่า แดนที่เที่ยวเที่ยวไป รวมๆก็คือ ดินแดน 6 แห่งของผู้ที่ยังเที่ยวเที่ยววนเวียนอยู่ในกามคุณนะครับ
อ๋อ ชื่อก็บอกชัดเลยนะคะว่าถึงเป็นสวรรค์ก็ยังติดข้องอยู่กับกามไม่ใช่หลุดพ้น
ถูกต้องครับ ไม่ใช่นิพพานแน่นอน
แล้วถ้าเทียบกับภพภูมิทั้งหมดในไตรภูมิทั้ง 31 ภูมิล่ะคะ สวรรค์ 6 ชั้นนี้อยู่ตรงส่วนไหนเอ่ย
อ่าครับ ทั้ง 6 ชั้นนี้จะอยู่ในกลุ่มใหญ่ที่เรียกว่ากามภูมิครับ ซึ่งกามภูมินี่เป็นหนึ่งใน 3 ภูมิหลักนะ มีทั้งหมด 11 ชั้นเลย ก็จะมีอบายภูมิ 4 ที่เป็นภพทุกข์ มนุษย์เรา 1 ชั้น แล้วก็สวรรค์ 6 ชั้นที่เราคุยกันนี่แหละครับ ตำแหน่งก็จะอยู่ต่ำกว่ารูปภูมิ คือภพของพรหมที่มีรูปมี 16 ชั้น แล้วก็ต่ำกว่าอรูปภูมิ พรหมไม่มีรูปอีก 4 ชั้น เพราะงั้นแม้จะสุขสบายมาก แต่ก็ยังถือเป็นแค่ภพภูมิเบื้องต้นของฝ่ายสุคติเท่านั้นเอง เพราะว่าจิตยังผูกพันยังยึดติดกับกามคุณเหนียวแน่นเลยครับ สะท้อนจิตที่ทำบุญกุศลมา แต่ก็ยังหวังความสุขทางโลกโลกอยู่นั่นเอง
โห ฟังดูน่าสนใจมากค่ะ แสดงว่าถึงจะเรียกว่าสวรรค์ก็ยังอยู่ภายใต้กฎอะไรบางอย่างอยู่ดี ทีนี้เรามาไล่ลำดับทั้ง 6 ชั้นจากต่ำไปสูงกันหน่อยดีไหมคะว่ามีชั้นอะไรบ้างแล้วต่างกันยังไงคะ
ได้ครับ เริ่มจากชั้นที่ 1 นะครับ คือจาตุมหาราชิกา ชั้น 2 ดาวดึงส์ชั้น 3 ยามา ชั้น 4 ดุสิต อันนี้หลายคนคุ้นชื่อนะครับ ชั้น 5 นิมานรดี และชั้นสูงสุดชั้นที่ 6 คือปรนิมมิตวสวดีครับ แต่ละชั้นเนี่ยก็จะมีความสุข อายุไข และก็ความประณีตของทิพยสมบัติ เพิ่มขึ้นไปเรื่อยๆ ตามลำดับเลย
อายุไขนี่ต่างกันเยอะไหมคะ
โอ้โห ต่างกันลิบลับเลยครับ ถ้าเทียบเป็นปีมนุษย์นะ ชั้นแรกจาตุมหาราชิกาก็ประมาณ 9 ล้านปีมนุษย์ แต่พอไปถึงชั้นสูงสุด ปรนิมมิตวสวดีเนี่ยคือ 9,200 ล้านปีมนุษย์เลยทีเดียว
โห 9,200 ล้านปี นานมากจริง ๆ ค่ะ แต่มีจุดหนึ่งที่ดิฉันว่าน่าสนใจมาก ๆ จากข้อมูลคือเรื่องการเสพกามค่ะ ที่บอกว่ารูปแบบมันเปลี่ยนไปเรื่อย ๆ ในแต่ละชั้น
ใช่ครับ ใช่ครับ อันเนี้ยเป็นประเด็นสำคัญเลย มันสะท้อนความละเอียดของภพภูมิได้ดีมาก คือในสองชั้นแรกจาตุมหาราชิกากับดาวดึงส์เนี่ย การเสพกามยังคล้ายๆ มนุษย์เราอยู่ แต่พอสูงขึ้นไปชั้นยามา ก็เหลือแค่การสวมกอดกัน ชั้นดุสิตก็แค่จับมือกันพอแล้ว ชั้นนิมมานรดีแค่ยิ้มให้กันก็พอแล้ว จนถึงชั้นสูงสุด ปรนิมมิตวสวัตดีเนี่ย แค่มองตากันก็ถือว่าสำเร็จความใคร่ได้แล้วครับ
อัศจรรย์มากค่ะ มันแสดงถึงความละเอียดความประณีตของสุขที่ค่อยๆ ลดความเป็นรูปธรรมลงไปเรื่อยๆ นะคะ
ใช่ครับ ลดความเป็นวัตถุลง
แล้วการที่เราจะไปเกิดในชั้นสวรรค์ที่ต่างกันเนี่ย มันขึ้นอยู่กับอะไรเป็นหลักคะ เห็นว่าเกี่ยวกับเจตนาตอนทำบุญด้วยเหรอคะ
ถูกต้องเป๊ะเลยครับ นี่คือหัวใจเลยที่เอกสารต่างๆ ชี้ไว้ตรงกัน คือไม่ใช่แค่ทำอะไร แต่ทำไมและทำอย่างไรเนี่ยสำคัญกว่ามาก ยกตัวอย่างง่าย ๆนะครับทำบุญให้ทานเหมือนกันเลย แต่ถ้าให้โดย หวังผลตอบแทนมากๆ อยากได้นั่นได้นี่กลับมาเยอะๆ ก็อาจจะไปได้แค่ชั้นจาตุมหาราชิกา แต่ถ้าให้ด้วยใจกรุณาสงสารเขาจริง ๆ อยากช่วยจริง ๆ อันนี้อาจจะส่งผลให้ไปถึงชั้นดุสิตได้ หรือถ้าให้ด้วยความเคารพอย่างสูงในทานนั้น ในผู้รับหรือในธรรม ก็อาจจะไปได้ถึงชั้นสูงสุด ปรนิมิตวสวัตตีเลย มันเหมือนเป็น หลักสูตรขัดเกลาจิตใจนะครับ กรรมมันจำแนกตามคุณภาพของเจตนาจริง ๆ
อ๋อ เข้าใจแล้วค่ะ คุณภาพของใจสำคัญที่สุดนี่เอง ทีนี้มีประเด็นที่แบบ โหฮือฮามากที่เราต้องคุยกันแน่ ๆ ค่ะ คือสวรรค์ชั้นสูงสุด ปรนิมิตวสวัตตี ที่ว่าสุขที่สุดมีอำนาจที่สุดในกามภูมิเนี่ยนะคะ
ครับ
ชั้นที่ 6
แต่กลับกลายเป็นที่อยู่ของท้าวสวัตตี หรือที่เรารู้จักกันในนามพญามารด้วย เอ๊ะมันดูขัดขัดกันอยู่นะคะทำไมเป็นแบบนั้นล่ะคะ ใช่ครับครับ เนี่ยแหละครับคือความแยบคาย ความลึกซึ้งเชิงปรัชญาเลย สวรรค์ชั้นนี้เปรียบไปก็เหมือนกรงทองนะครับ สวยงามที่สุด หรูหราที่สุด แต่มันก็คือขีดจำกัดสูงสุดที่บุญกุศล ซึ่งยังเจือด้วยกาม ยังอยากเสพสุขทางโลกจะพาไปได้แค่นั้น การที่ท้าววสวัตตีมาร ซึ่งท่านเป็น สัญลักษณ์ของผู้ขัดขวางความดี ขัดขวางการหลุดพ้นนะครับ มาสถิตอยู่ณจุดสูงสุดของกามสุขแบบนี้ มันเป็นสัญลักษณ์บอกเราว่า ยิ่งกามสุขมันละเอียด มันประณีตมันทรงพลังมากเท่าไหร่ มันก็ยิ่งผูกมัดสรรพสัตว์ให้ติดอยู่ในวัฏสงสารได้แน่นหนามากขึ้นเท่านั้น
อ๋อ เหมือนยิ่งสุขยิ่งติดเหรอคะ
ประมาณนั้นเลยครับ ดังนั้นการหลุดพ้นที่แท้จริงเนี่ย มันไม่ใช่การพยายามไต่ระดับความสุขทางกามให้สูงขึ้นขึ้นไปเรื่อยๆ แต่คือการก้าวข้ามก้าวพ้นมันไปทั้งหมดเลยต่างหาก
แปลว่าถึงจะสุขสบาย อายุยืนเป็นพันๆล้านปี ก็ยังไม่เรียกว่าพ้นทุกข์อยู่ดี
ถูกต้องครับ เพราะทั้งหมดนั่นยังอยู่ภายใต้กฎอนิจจัง คือความไม่เที่ยงไม่แน่ไม่อ่อน พอเสวยบุญจนหมดแล้ว เทวดาก็ต้องจุตินะครับ
จุติก็คือตายใช่ไหมคะ
ใช่ครับ คือตายหรือเคลื่อนจากภพนั้นไปเกิดใหม่ตามกรรมอื่น ๆ ที่ยังเหลืออยู่ ซึ่งก่อนจะจุติเนี่ยก็จะมีนิมิต 5 ประการปรากฏเป็นสัญญาณเตือนด้วยนะครับ เช่น ดอกไม้ทิพย์ที่เคยประดับกายก็จะเหี่ยวเฉาลง รัศมีกายที่เคยสว่างก็จะหม่นหมอง หรือมีเหงื่อไหลจากรักแร้อะไรแบบนี้ ทั้งหมดนี้มันชี้ให้เห็นว่า ความสุขในสวรรค์แม้จะยาวนานแสนนานแค่ไหนก็ตามที ก็ยังเป็นแค่สังคตธรรม คือสิ่งที่เกิดจากเหตุปัจจัยปรุงแต่งขึ้นมา มันไม่เที่ยง มันยังเทียบได้เลยกับความสุขที่แท้จริงและยั่งยืนอย่าง วิมุตติสุข คือสุขจากการหลุดพ้น หรือพระนิพพานนั่นเองครับ
โห ฟังดูแล้วเรื่องฉกามาวจรภูมินี่มีความหมายลึกซึ้งกว่าแค่เรื่องสวรรค์ที่เราเคยได้ยินผิวเผินจริง ๆ นะคะ มันเหมือนเป็นทั้งแผนที่ของจิตใจเรา เป็นภาพสะท้อนของผลกรรม แล้วก็เป็นแนวทางปฏิบัติทางศีลธรรมที่อยู่ในวัฒนธรรมเรามานานมากๆเลย
ใช่เลยครับ แล้วก็อยากจะขอทิ้งท้ายให้ลองกลับไปขบคิดกันดูนะครับว่า ภาพสวรรค์อันงดงามวิจิตรที่เราเรียนรู้กันมาเนี่ย บางทีมันอาจจะไม่ได้มีไว้แค่เพื่อสร้างแรงจูงใจให้คนทำความดีอย่างเดียวก็ได้ แต่อาจจะสร้างขึ้นมาเพื่อแสดงให้เห็นถึงขีดจำกัดของความสุขที่ยังต้องอิงอาศัยกามคุณอยู่ก็เป็นได้ เพื่อที่จะชี้นำผู้มีปัญญาให้มองไปไกลกว่านั้น มองไปสู่เป้าหมายที่แท้จริงคือความหลุดพ้น การที่เจ้าแห่งมารผู้เป็นตัวแทนของกิเลส ของการขัดขวางการหลุดพ้น สถิตอยู่ณจุดสูงสุดของความสุขทางโลกีเนี่ย มันกำลังบอกอะไรเราเกี่ยวกับธรรมชาติที่แท้จริงของความสุข และความยึดติดกันแน่ น่าคิดนะครับ